ฮ่าฮ่า สบายกันดีไหมครับ สวัสดีครับแม่สาวน้อย พบกันอีกแล้วกับกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศดายุนาคทอง หรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ดาวแต่ละดวงนั้นนะครับมีรอบวงโคจรที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรราศีละ1เดือน ดาวจันทร์เนี่ยโคจรราศีละ2วันเศษ ดาวอังคารประมาณ2เดือน นะครับ ดาวพุธเนี่ยประมาณ1เดือนนะครับก็โคจรแล้ว ส่วนดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายราศีเนี่ย1ปีย้ายครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ดาวศุกร์ประมาณ1เดือนนะครับเสาร์นี่ก็2ปีครึ่ง ราหูก็1ปีครึ่ง ดาวเกตก็ประมาณ2เดือน ส่วนดาวมฤตยูแห้งโคจร7ปีโคจรครั้งหนึ่งย้ายราศีครั้งหนึ่ง ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าตอนเนี้ยณบัดนาววันเนี้ยวันที่8มิถุนายนเนี่ย ดาวศุกร์นะครับหรือวีนัสกำลังจะเริ่มโคจรวิปริตนะครับถอยหลังจากมิถุนมาอยู่ที่พฤษภแล้วอยู่ตรงนี้ไปเกือบ2เดือน นะครับจะไปย้ายอีกทีนู่นน่ะต้นสิงหาคม แล้วการโคจรวิปริตแบบนี้ของดาวศุกร์จะส่งผลอย่างไรต่อทุกๆลัคนาราศี นะครับจะส่งผลอย่างไรแล้วก็อะไรที่ต้องระวังบ้างเดี๋ยวคุณก็จะได้ฟังณบัดนาวนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เลยท่านจะได้รับชมสาระความรู้นะครับเกี่ยวเรื่องของดวงชะตาเกี่ยวเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยโงเ่เฮง Astrology ต่างๆได้รับชมก่อนใครนะครับ อย่า <laughs> ลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ไว้เลย ฮ่าฮ่า ดาวศุกร์นะครับที่โคจรวิปริตตรงนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแล้วนั้นถือว่าโคจรไปอยู่ในภพมรณะถอยหลังจากสุภะมาเป็นมรณะแล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ช่วงหนึ่งแต่เดี๋ยวดาวอาทิตย์เขาก็จะย้ายฉากออกไปแล้ว นะครับอย่ากันนั้นเลยการพยากรณ์เราไม่ได้ดูแค่ดาวศุกร์ตรงนี้ย้ายอย่างเดียวมันต้องดูด้วยว่าศุกร์ย้ายไปสัมพันธ์ในมุมอื่นๆกับดาวดวงอื่นๆอย่างไร ดาวศุกร์ตรงนี้นะครับโคจรไปอยู่ในภพมรณะของชาวตุลระวังสุขภาพนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีตุลแบบโดยตรงเลยแล้วก็ดาวศุกร์ขยับย้ายตรงนี้เป็นเกษตราธิบดีแต่ว่าเล็งไปยังเรือนการเงิน แต่ก็เท่ากับว่าชาวลัคนาราศีตุลการเงินจะดีครับนะครับมีโอกาสที่งานเก่าๆที่เคยถูกยกเลิกไปหรือว่ามันล่าช้าไปหรือว่าด้วยเหตุผลกลไกหาเหวอะไรก็แล้วแต่เถอะมันมีโอกาสที่งานเก่าๆจะติดต่อกลับมานะครับมีโอกาสที่งานเก่าๆจะติดต่อกลับมาแล้วก็ศุกร์จะไปอยู่กับอาทิตย์อยู่ช่วงหนึ่ง นะครับแต่ก็ถือว่าได้ตำแหน่งเป็นคู่สมพลผมก็เชื่อว่าคนลัคนาราศีตุลถ้าดาวศุกร์โคจรแบบนี้การเงินการทองของคุณก็คงยังจะไปได้อยู่ นะครับแต่ก็ให้ระวังนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าศุกร์เนี่ยมันโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตรงนี้แต่ดาวศุกร์คือตนุรักษ์ของคุณเนี่ย ถูกดาวราหูกับดาวมฤตยูบีบหน้าบีบหลังนี่แหละครับที่ผมอยากจะให้ชาวตุลระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่าเครียดง่ายอย่าไปหักโหมงานแล้วก็พยายามระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความคิดต่างๆที่มันจะไปในทิศทางลบหรือว่าความคิดอะไรที่มันทำให้ตัวคุณเองนั้นรู้สึกติดลบรู้สึกไม่สบายใจคุณต้องจัดการความคิดของคุณตรงนี้ให้ดี ถามว่าดาวศุกร์ที่โคจรมาแบบนี้นั้นนะครับส่งผลดีหรือผลเสียมากกว่ากันซินแสหมิงขอตอบตรงนี้ว่าถ้าไม่นับในเรื่องของสุขภาพแล้วด้านอื่นๆผมถือว่าส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีตุล ดาวศุกร์โคจรวิปริตตรงนี้นะครับไปอยู่ที่ พฤษภเนี่ยเกือบ2 เดือนฉะนั้นมันส่งผลกับชาวตุล เป็นที่แน่นอนเพราะว่าดาวศุกร์มันเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีตุลเลยนะครับก็อย่างที่ผมสรุปให้ฟังว่าถ้าพูดกันในแง่ของเรื่องของการทำมาหากินเรื่องเงินเรื่องทองแล้วไม่น่าจะมีปัญหาผมกลับมองว่าการย้ายตรงนี้มีโอกาสที่จะมีเงินเก่าๆหรือว่าจากลูกค้าเก่าๆคนที่เคยดีลกันไว้แล้วมันเลื่อนไปมีโอกาสจะติดต่อกลับมาด้วยซ้ำไปก็จะมีแต่เรื่องสุขภาพเท่านั้นที่ผมอยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลพึงระมัดระวัง อีกอย่างหนึ่งดาวที่เดินไปอยู่ในเจ้าเรือนมรณะตรงนี้นะครับถ้ามองได้อีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสเปลี่ยนแปลงหรือเดินทางแบบฉับพลัน เดินทางแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานแล้วผมก็ยังย้ำว่าจะเป็นการเดินทางที่ทำให้คุณ success และ happy แน่นอนก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลโชคดีในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายตรงนี้ วันนี้ซินแสหมิงไปก่อนนะครับคือดาวศุกร์เดินวิปริตไง ผมได้อธิบายให้ฟังแล้วปกติเนี่ยมันจะไม่เดินแล้วก็ไปแช่อยู่นานๆอย่างนี้นี่เดินถอยหลังกลับมาด้วยแล้วก็ไปแช่อยู่ตั้งเกือบ2 เดือน นะครับก็ขอให้ชาวตุลทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่กลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิง โหราโหรา 24 สะกดนะครับเป็น LINE แอดนะครับ @HORA HORA 24 สอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆกันเอาเองนะครับ คุณจะได้ทราบ ลัคนาราศีของคุณที่ถูกต้อง ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิง ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคาร ร้านค้าต่างๆ รวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตา เกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line ID Master Ming 6666 นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับและสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไปก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกันขอให้ทุกท่านนะครับประสบกับความสำเร็จโชคดีเงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวันขอบคุณครับ